สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันเป็น Eco Car นะครับ ซื้อข้าวซื้อแกงเดินทางได้สบายใจแน่นอนนะครับ ประหยัดสุดๆนะครับ กับ Mitsubishi Mirage นะครับ Eco Car ปี สองพันสิบสาม นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊ส ไมล์แท้ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ โทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ ผ่อน สามพันสองร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ซื้อข้าวซื้อแกงเดินทาง ให้น้องๆหนูๆขับไปมหาลัยให้คุณพ่อคุณแม่ขับไปตลาดนะครับ คันนี้แจ่มแน่นอนนะครับ รถสวยไม่เคยชนนะครับ มาเลยครับกับราคาและสภาพนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานเดินทาง นี่เลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวเดินทางได้ตลอด ฝนตกแดดออกไปได้ทั่วตลอดนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รับประกันไม่ผิดหวังนะครับ ผมคัดรถมาฝากสมาชิกนะครับ ลองหาข้อมูลได้เลยครับ รถในช่องลงไว้เยอะมากๆนะครับ รับประกันนะครับ จะอยู่ที่ไหนก็จัดส่งให้ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสต์นี่รอรับรถได้เลยครับ ออกเงินศูนย์บาทก็ยังได้นะครับ รถสวยนะครับ ภายในระบบไฟฟ้าเบาะหนังสภาพงามๆแบบนี้นะครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีนบุรี ผ่อนชิวๆนะครับ โดยประมาณก็ สามพันสองร้อย ผ่อน หก ปี ใครจะผ่อน สี่ ปี ห้า ปีก็ไม่ไล่ แพงนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ ไมล์แท้ครับ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ คันนี้สีสวยเต็มไม่เคยชนน็อตเดิมๆ หน้าเดิมท้ายเดิม สภาพงามขับดีมากๆนะครับ Mitsubishi Mirage เครื่อง พันสองร้อย Eco Car ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสภาพงามจัดนะครับ ใครที่กำลังหา Eco Car นะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้คัดและเช็คมาเรียบร้อย ดูไม่เก่งคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ ไว้ใจใครก็ไม่ได้ ก็รับรองว่าถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่ ผมกล้าการันตีครับว่าคัดและเช็คเรียบร้อย ไม่มีชนหนัก และคันนี้ไม่เคยชนทั้งหน้าและท้ายเดิมสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ จัดไปครับ จัดไป ราคาสภาพแบบนี้ ซื้อใช้ยังไงก็คุ้มครับ ผ่อนชิวๆ เติมน้ำมันไม่แรง ผ่อนไม่แพง เหลือเงินไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ จะเหลือเงินไปปลูกบ้านซื้อที่เล็กๆน้อยๆก็ยังได้ครับ มันผ่อนชิวๆนะครับ เอาไว้อำนวยความสะดวกนะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ คัดรถสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่ ติดต่อมาได้เลยครับกับ Eco Car ผ่อนชิวเน้นใช้งาน เน้นเดินทางอำนวยความสะดวกสุดยอดครับ